วัฒนธรรมเนาะบริบทมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะเมื่อก่อนเรามองเหมือนพี่ตีว่าแหละการลงแขกคือธนาคารเวลาแน่ๆแต่ตอนนี้มันมีวัฒนธรรมสังคมใหม่ที่เข้ามาใช่ไหมครับมันเปลี่ยน
มันอาจจะเป็น concept ของธนาคารเวลาที่ใช้ทักษะของแต่ละคนในการแลกกัน ซึ่งทำได้เลย แล้วก็จบได้เลย หรือว่าถ้ากิจกรรมรับลูกเนี่ย มันก็เป็นกิจกรรมที่ทำได้เลย จบได้เลย ไม่ต้องเลี้ยงดูปูเสือใช่ไหม
ในการที่จะชวนทุกคนมาบอกว่าเอ้ย มันต้องคิดแบบเหมือนญี่ปุ่นหรือตะวันตกที่ทำว่ามัน มีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่ากันเนาะให้ลดในเรื่องของความบุญคุณ หรือ วัฒนธรรมที่เลี้ยงดูปูเสือนี่ผมว่ามันก็ คงจะยากพอสมควรเนาะในกลุ่มคนที่อยู่ในบ้านเรา
จากบทเรียนของเราเนี่ยเราก็พบว่าสภา ธนาคารเวลาเนี่ยเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ทำให้สมาชิกได้มาหนุนช่วย ร่วมกัน ซึ่งแน่นอนที่สุดค่ะมันก็อาจจะมีข้อจำกัดบ้างในส่วนของธนาคารเวลาของเรา เนื่องจากว่าเราเป็นธนาคารเวลาสภาพลเมืองสุรินทร์ซึ่งสมาชิกแต่ละคนณวันนี้เนี่ยสมาชิกเรา 46 คนก็อยู่กระจัดกระจายไม่ได้อยู่ชุมชนเดียวกัน แต่เราเป็นชุมชนเรียกว่าชุมชนเครือข่ายของสภาพลเมืองสุรินทร์เพราะนั้นกิจกรรมในแง่ของการแลกเปลี่ยนเวลาก็จะมีข้อจำกัดบ้างที่พื้นที่อาจจะห่างไกลกันนะคะทำให้เราอาจจะไม่ได้แลกเปลี่ยนกันเท่าไหร่นักนะคะแต่ว่ากิจกรรมหนึ่งที่เราพบว่าเป็นกิจกรรมที่ทำให้เรา ได้ร่วมกันมากที่สุดคือกิจกรรมที่ธนาคารเวลาพัฒนาศักยภาพสมาชิกแล้วก็สมาชิกได้มาร่วมกิจกรรมแล้วก็ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ
จากที่ ดำเนินการทั้งหมดเนี่ยก็โอเคนะโอเคนะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมลักษณะที่เฉพาะบุคคลที่ไปช่วยเหลือเกื้อกูลหรืออาศัยซึ่งกันและกันหรือว่าการทำในรูปของกลุ่มแต่กลุ่มก็อาจจะมีข้อจำกัดอยู่ในเรื่องของอย่างเงี้ย ที่พูดถึงว่าเอ๊ะบางอย่างเนี่ยมันไม่ไปตอบโจทย์มันไม่ไปตอบโจทย์ของคน
ในอนาคตว่าธนาคารเวลาเราจะเดินต่อไปยังไงเนี่ยเราก็คิดว่าอย่างน้อยที่สุดเราคงจะต้องดูหนึ่ง กิจกรรมในการแลกเปลี่ยนเวลากันนะคะ มันจะมีเงื่อนไขอะไรที่เราจะช่วยให้สมาชิกได้มีการแลกเปลี่ยนมากขึ้น เช่น บางทีระยะทางไกล ตรงตัวธนาคารเนี่ยจะ support ให้กับสมาชิกได้อย่างไรบ้างนะคะ หรือว่ากิจกรรมในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพ เราจะมีการพัฒนาศักยภาพอะไรที่สามารถเอื้อให้สมาชิกของเราได้เข้าถึงตรงนั้น ด้วยนะคะ เพราะนั้น การขับเคลื่อนต่อไปของธนาคารเวลาเนี่ยเราคงต้องดูทั้ง ความพร้อมของเราเอง และขณะเดียวกันความร่วมมือของสมาชิกนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นเงื่อนไขสำคัญคือ เครือข่ายสภาพลเมืองของเราเนี่ยเองที่ต่างคนตางอยู่คนละที่เนี่ย
เมื่อก่อนไม่ค่อยมาช่วยแต่ตอนนี้มาช่วยเยอะเลย่นี่ก็คือธนาคารเวลา
มันจะมีโอกาสมาหนุนช่วย การดำเนินงานร่วมกันอย่างไรนะคะ เรายังเดินไปต่อค่ะสำหรับ กิจกรรมธนาคารเวลานะคะ ถึงแม้ไม่มีทุนสนับสนุนก็ตาม
โอเค
นะคะ